ทุกข์เพราะใจหลงไปตามอารมณ์ โดยหลวงปู่เปลี่ยน ปัญญาปทีโป ณ บัดนี้ พวกเราท่านทั้งหลาย เมื่อถึงกาลถึงเวลา พวกเราจะพากันเจริญเมตตาภาวนา ฝึกฝนอบรมจิตใจของพวกเรา ตราบใดที่พวกเรายังไม่พ้นทุกข์ ยังเวียนว่ายตายเกิด อยู่ในวัฏสงสารอยู่ ยังทุกข์ยากอยู่ในวัฏสงสารนี้ พวกเราก็มุ่งหวังจะสร้างความดีให้หลุดพ้นไป ถ้าหากเรายังไม่พ้นไป ก็ต้องมาเกิดอีก หลักพระพุทธศาสนานั้น พระพุทธองค์ทรงสอนให้ละบาป บำเพ็ญบุญ คำว่าละบาป ความชั่วของพวกเรา เป็นนักปฏิบัตินั้น ก็จะพามาดูจิตใจของพวกเรา การฝึกฝนอบรมจิตใจนั้น ก็ให้รู้บาป รู้บุญ รู้คุณ รู้โทษ รู้ประโยชน์ และไม่ใช่ประโยชน์ นั่นแหละ จิตใจของพวกเรา จิตใจของคนเรานี้ เป็นของที่ฝึกยาก ให้สามารถที่จะขนขวาย ให้ความภาคเพียรฝึกฝนอบรมได้ ไม่เหลือวิสัยของบุคคล ที่มีความตั้งจิตตั้งใจ ฝึกฝนอบรมอยู่ ย่อมรู้ ย่อมเห็น ย่อมแก้ไขได้ จิตใจของคนเรานี้ เราก็สังเกตกันง่ายๆ บางทีจิตใจนั้น มันก็เกิดความโลภะ ความทะเยอทะยาน ไปตามกามารมณ์ทั้งหลาย เราก็สังเกตจิตใจของตนเองนี้ มันเหิม มันหลงเพลิดเพลินกามารมณ์ทั้งหลายเหล่านี้ เราก็ควรที่จะสังเกตให้ดูดีๆ เมื่อเราดูดีๆ เราก็จะเห็นว่ามันเป็นอย่างนี้ ถ้ามันเกิดขึ้นมาอย่างนี้ มันจะนำความทุกข์มาให้เราในอนาคต ก็ทุกข์อยู่ที่ไหน ก็ทุกข์อยู่ที่ใจ ก็ใจของพวกเรา มันหลงไปตามอารมณ์นั้นๆ เหตุฉะนั้น พระพุทธองค์จึงทรงสอนไว้ ในธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรว่า ตัดละตัดลาพินันทินี เพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆ ไม่รู้จักจบจักสิ้นไป แต่เราไม่แก้ไข มันก็ไม่มีที่จบที่สิ้นไปได้ มันก็จะดำเนินไปตลอด ถ้ามันดำเนินไปเรื่อยๆ ไม่หยุด มันก็ทำให้พวกเรามีความทุกข์ ไม่ทุกข์ตั้งแต่กาย มันทุกข์ใจ มันทุกข์ใจก่อน เพราะใจเป็นเครื่องรับอารมณ์สิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เราทุกข์ เราวุ่นวายมากี่ชาติแล้ว ทุกวันนี้ก็ยิ่งวุ่นวายเกิดขึ้น คนตีตัวออกห่างหลักศีลธรรม ก็ยิ่งนำความวุ่นวาย ความเดือดร้อนเกิดขึ้นแก่โลกนี้ พวกเราท่านทั้งหลาย ถ้ามาดูแล้ว จิตใจนี้ไม่รู้มันกี่หมื่น กี่แสน กี่ล้าน กี่โกติชาติแล้ว มันมาเอารูปร่างกายนี้ เกิดแก่เจ็บตายอย่างนี้ หรือเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดี ไปตกนรกอเวจี ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้ว มาเกิดเป็นมนุษย์ จนได้ไปสวรรค์ถึงพรหมโลก วนไปเวียนมาเป็นมนุษย์อยู่นี่ เราก็ไม่สามารถที่จะทบทวน หรือรู้ระลึกชาติหนหลังได้ ว่าเราเกิดมากี่ชาติแล้ว เราทุกข์ เราวุ่นวายมากี่ชาติแล้ว เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ เพราะเราไม่มีญาณปัญญา ที่อันเฉียบแหลม ที่ใสสะอาด ส่องย้อนหลังขึ้นไปได้ ตรงนี้หนา สัตว์โลกจึงเป็นไปตามอุปนิสัย ที่เขาเกิดมา หลายภพหลายชาติ เป็นไปตามธรรมชาติอยู่ หากไม่ศึกษา ไม่พินิจพิจารณา ไม่ปรับปรุง ไม่แก้ไข จิตใจก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆ ตกต่ำไปเรื่อยๆ จิตใจของบุคคลเรา เหตุฉะนั้น พวกเราจึงได้พากันมาประพฤติปฏิบัติ พัฒนาจิตใจของพวกเรา ยกฐานะให้จิตใจของเรานั้น คิดไปในทางที่ถูกที่ต้อง ตามทำนองคลองธรรม ในทางที่ชอบ เพื่อมันจะได้ประกอบคุณงามความดีแก่ตนเองได้ ความชราก็เป็นทุกข์ มีอะไรอยู่ในร่างกายของเรานั้น เหมือนจะมีโรค มีความทุกข์ทรมานหมดทุกอย่าง เหตุฉะนั้น เรามามองดูรอบๆตัวของเรานี้ เมื่อจะพิจารณาถึงความทุกข์แล้ว จริงๆเป็นของที่มีความทุกข์อยู่ เป็นของทนได้ยาก อันนี้แหละ เป็นดังกล่าวที่ว่า ชรา ความแก่ก็เป็นทุกข์ พยาธิ ก็รวมเข้ากันกับความแก่ ถ้าพูดถึงความแก่เป็นทุกข์ เมื่อแก่เฒ่าเข้ามาแล้ว ตั้งแต่ยังหนุ่มๆน้อยๆ เต้นสามศอก ออกสามวา วิ่งไปไหนขึ้นแพะก็ดี ขึ้นดอยก็ดี ไปที่ไหนสะดวกสบายว่องไว เมื่อวัยเฒ่าแก่ขึ้นมาแล้ว ยืนขึ้นก็ลำบาก นั่งลงก็ลำบาก เดินไปทางไหนก็ลำบาก ขึ้นขึ้นลงลง ลุกก็โอย นั่งก็โอย นอนก็โอย ไปไหนก็ลำบาก สู้ไม่ไหวแล้วอย่างนั้น แสดงให้พวกเราท่านทั้งหลายเห็น ความแก่ก็เป็นทุกข์อย่างนี้ ดูเรามาดูหนังเหี่ยวหนังแห้งเข้าไป ตั้งแต่หนุ่มๆอยู่ มันก็ไม่เหี่ยวไม่แห้ง แก่มาแล้ว มันเหี่ยวมันแห้งเข้าไป จะให้มันตึงอยู่อย่างเดิม ทำยังไงก็ไม่ตึง มันก็ไปทุกวินาที ทุกลมหายใจเข้าออกอยู่อย่างนี้ นี่มันแสดงให้พวกเราท่านทั้งหลาย เห็นว่าความแก่ก็เป็นทุกข์เหมือนกัน ดูให้เข้าใจสนั่น ผมของเราก็แต่ก่อนดำๆ ต่อมาก็งอกขาว ไม่อยู่ใต้อำนาจของเราอีกแหละ เรียกว่าแสดงความแก่ให้เห็น เหตุฉะนั้นแหละ พวกเราพิจารณาดูฟัน บางทีก็เจ็บปวด ก็หลุด ก็ลอนออกไป เพราะมันชำรุดทรุดโทรม ก็ถอนออกไปเรื่อยๆ ตาก็ฝ้าฟางเข้าไปเรื่อยๆ จมูกจะดมกลิ่น ก็ไม่รู้จะกลิ่นดีไม่ดีเหมือนเดิม หูเจ้าของดีๆ เดี๋ยวก็ไม่ค่อยจะได้ยินเท่าไหร่ โอ้ย หูก็ไม่ดีแล้ว อย่างนั้นอย่างนี้ พูดกัน มันย่ำยีจริงๆ ความแก่ มันก็ทำให้มีความทุกข์จริง บัดนี้ก็สามขาแล้ว กับไม้เท้าไปสามขา เอาไม่ไหวกับไม้เท้า ไม่ไหว ลูกหลานก็จูงไป เราก็จะเห็นได้ชัด อันนี้แหละ แสดงความทุกข์ ความชราความแก่ พร้อมทั้งพยาธิทุกข์เบียดเบียนด้วย คนแก่เท่าไรก็เบียดเบียน อย่าว่าแต่คนแก่ คนหนุ่มก็เบียดเบียนได้ โรคภัยไข้เจ็บ มีนานาต่างๆที่เกิดขึ้น ถ้าหากคนเรามองดูเห็นความตายอยู่ใกล้ตนแล้ว ก็จะรีบขนขวายสร้างคุณงามความดี ให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตนเองได้ ถ้าบุคคลไม่เจริญมรณานุสติกรรมฐาน ไม่ระลึกถึงความตายในวันหนึ่งวันหนึ่ง ไม่รู้ว่าตนเองจะตายในวันใดวันหนึ่งแล้ว ก็ย่อมเป็นคนประมาท เป็นคนที่หลงระเริงเพลิดเพลินอยู่ว่า ชีวิตของเรานี้จะอยู่ได้อีกยืดยาวนาน ไปหลายวันหลายเดือนหลายปี ก็จะมีความประมาท ไม่สร้างสมอบรมบุญบารมี ให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตน แล้วชีวิตก็จะเสียเปล่าประโยชน์ เหมือนบุคคลบางคนนี่แหละ อยู่บ้านอยู่ช่องก็ดี อยู่กับลูกกับหลานก็เหมือนกัน อยู่กับพี่กับน้อง ไม่เคยไปวัดวา อาวาส ไม่เคยศึกษา ไม่ฟังพระธรรมเทศนา ไม่ฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยตนเอง มัวเมาลุ่มหลงอยู่ มืดมนอนัตการ ไม่รู้จักประพฤติปฏิบัติ ไม่รู้คุณค่าของชีวิตของตน แล้วก็หมกมุ่นอยู่ในความหลงเพลิดเพลินละเลงอยู่ เขาเรียกว่า หลงระเริงในวัย ครั้นว่าวัยยังหนุ่มยังสาว ก็หลงว่ามันยังหนุ่มยังสาวอยู่ เมื่อวัยกลางคน ก็หลงว่าเรายังแข็งแรงอยู่ ไม่ควรที่จะเข้าวัดเข้าวา เมื่อมาถึงอายุห้าสิบปี หกสิบปีก็ตาม บางบุคคลก็ยังหลงมัวเมาว่า ตนเองยังไม่แก่ไม่เฒ่า ก็ไม่เข้าวัดฟังธรรมจำศีลเจริญภาวนา แม้เฒ่าแก่ชรา เจ็ดสิบแปดสิบปีขึ้นมาแล้ว ก็จะถึงเก้าสิบปีนี้ มีน้อยคนในปัจจุบันนี้ ก็หาว่าตนเองเฒ่า ตนเองแก่แล้ว ไปวัดฟังธรรมจำศีลไม่ได้ หูตาฝ้าฟางเดินไม่ไหว เมื่อเป็นเช่นนี้แล้ว ก็เสียเปล่าประโยชน์ในชีวิตของพวกเราที่เกิดขึ้นมา คนชนิดนี้ทำให้ชีวิตของเขาเกิดขึ้นมาแล้ว ไม่ได้ประโยชน์อะไร เมื่อล่วงลับดับตายไปก็เสียที เกิดมาเปล่าประโยชน์ ว่าควรที่จะทำคุณงามความดี ให้เกิดให้มีขึ้นแก่ตนเองก็ไม่ได้ ก็เลยไม่มีที่พึ่งของตน ไปเกิดในภพใหม่ ก็คงจะเสียเปล่าประโยชน์ในชีวิต